ณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหลายพื้นที่ของภาคใต้นะครับเยาวชนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินบนเส้นทางที่โลกทั้งใบยังจับตามองในสนามแข่งขันที่ไม่ได้ปูด้วยผืนหญ้าแต่หากเรืองแสงด้วยพิกเซลพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่เล่นเกมแต่หากกำลังฝึกฝนศึกษาและทุ่มเทให้กับทุกจังหวะชีวิตที่ผ่านเข้ามาเพื่อก้าวข้ามคำสบประมาทสู่วงการอีสปอร์ตระดับมืออาชีพครับ เกมอาจถูกมองว่าเป็นเพียงกิจกรรมยามว่างแต่สำหรับคนรุ่นใหม่เกมคือเวทีพัฒนาทักษะวินัยและความคิดไม่ต่างจากกีฬากลุ่มนักเรียนจากสุราษฎร์ธานีพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าแบ่งเวลาได้ดีฝึกซ้อมสม่ำเสมอเกมก็เปลี่ยนเป็นโอกาสได้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนักพัฒนาเกมหรือสตรีมเมอร์พวกเขากำลังเดินบนเส้นทางที่สร้างอนาคตได้จริงเมื่อเกมอยู่ในมือของคนที่มีเป้าหมายก็เปรียบเสมือนเครื่องมือในการเติบโต
ตอนแรกก็กดดันนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่เคยชนะทีมตัวแชมป์คนนี้ได้เลยครับ ทางทีมสุราษฎร์ธานีครับ แต่ก็ดีใจสุดๆเลยครับ เหมือนจะมันแบบ อัดอั้นอยู่ในอกครับ ก็เหมือนได้ระบายครับ เราแบ่งเวลาชัดเจนครับ ซ้อมประมาณ1 ทุ่มถึง4 ทุ่มครับ แล้วก็เวลาอื่นจะไปทำการบ้าน แล้วก็ตั้งใจเรียนครับ ถ้าเราเล่นเป็นเวลาเล่นเป็นระบบตั้งใจซ้อมพัฒนาฝีมือยังไงก็เป็นกีฬาครับ แต่ถ้าเราเล่นไม่รู้อะไรเลย เล่นทั้งวี่ทั้งวันไม่แบ่งเวลาก็คือติดเกมครับ อย่างเดียวเลย ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้ครับ การจัดสรรเวลาที่ดี เรารู้ตัวเองมากขึ้นทำอะไรได้ดีขึ้นครับ เพราะว่าต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องครับ
นักกีฬาอีสปอร์ตทีมโรงเรียนพระแสงวิทยาได้แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่เป็นผลลัพธ์ของวินัยฝีมือและความมุ่งมั่น ที่รวมกันจนสามารถคว้าแชมป์การแข่งขันมาได้อย่างสง่างามพวกเขาคือแบบอย่างของการพิสูจน์ตนเองในสนามอีสปอร์ตอย่างแท้จริง แต่ความสำเร็จของเยาวชนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังเพราะเบื้องหลังยังมีแรงสนับสนุนสำคัญจากผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่มองเห็นคุณค่าและศักยภาพของเกมในฐานะพื้นที่การเรียนรู้รูปแบบใหม่
เราเห็นเยาวชนนะครับที่ขาดโอกาสเยอะมากเลยแล้วเก่งๆฝีมือระดับต้นๆของประเทศเพราะว่าเกมกับ e-sport เนี่ยมันมีความแตกต่างโดยชัดเจนเลยเกมก็คือการเล่นที่เราเผาเวลาไปวันๆนะครับแต่พอมาเป็น e-sport เนี่ยหมายความว่าคือการแบ่งเวลานะครับจัดสรรเวลาของเราให้ชัดเจนนะครับคุณจะเรียนคุณจะเล่นทุกอย่างมันมีเวลาตารางของมันหมดนะครับ นักกีฬาของชมรมของเราเนี่ยนักกีฬาที่ได้ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับการเรียนการศึกษาเนี่ย3 กว่า มี 4.0 ด้วยนะครับหมายความว่าชมรมเรานี่มีตัวอย่างว่าเด็กนักเรียนของเราไม่มีการทิ้งการเรียน
จากการเล่นเกมที่เคยถูกมองด้วยสายตาของความไม่เข้าใจกำลังแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งโอกาสเพราะทุกการเรียนรู้ที่แท้จริงอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน
กิจกรรมกีฬาอีสปอร์ตเนี่ย เป็นกีฬาใหม่สำหรับบ้านเรา นะครับแล้วก็มีน้องๆนักเรียนเนี่ย สนใจ เขาเรียกว่าอยู่ในมุมลับใช่มาก วันนี้เราต้องการเปิดนะครับก็ในคณะทีมงานอนุพัฒน์เกี่ยวกับการศึกษาของคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดเราก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการการศึกษาจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับเรา จัดกิจกรรมกีฬาอีสปอร์ตเพื่อที่จะให้น้องๆนักเรียน ได้ ออกมาสู่ที่โล่งแจ้งนะจากที่มืดเนี่ย ให้รู้ว่า ประโยชน์และโทษของอีสปอร์ตเนี่ยอยู่อย่างไร
ด้วยพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กีฬาอีสปอร์ตจึงไม่ใช่แค่สนามแข่งขัน แต่คือเวทีที่สร้างอนาคต ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทย เติบโตไปพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้ง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้